Understand you soon, it won't be long.
ใครถ่ายรูปมีด้วยเหรอ
ใครเป็นกัน
เดี๋ยวเด็กเป็นอีกแล้ว
อ้าว
ทำไมมันเด็กวะ
อีกแล้วอ่ะ
อีกแล้ว
เป็น
อะไร อะไรกันครับ
เด็กพร้อมกัน
พร้อม
ถามยา
หนึ่ง สอง
ไปเป็น
อะไรเหรอ
กำแพงนี่ นี่มานี่มาชนกำแพงเนี่ย
อ่ะ
ไปต้องไปติดกำแพง
ไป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 
หนึ่ง สอง
ทุกคนวิ่ง
สาม สี่
เจม
ห้า หก
เอาไป
เจ็ด แปด
ตามพี่จริงๆพี่
เก้า 10 11 12 13
11เลย 11เชียว
14
ยังไม่เสร็จเลยสักเกต
15 16 17 18 19
เฮ้ยเพื่อนหายไปไหนวะ
20ไปแล้วนะ อยู่ไหนกันนะ
อยู่ห้องไฟครับ โอ้โห
แวบแวบ ไวเกิน
เฮ้ยพี่เอก โอ้ยมากระโดดมาแล้วพี่เอก
โอ้ยมาแล้วจ้า
พี่เอก พี่เจมไปเร็ว
ไปกันนะ
เดี๋ยวเควส
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพรสวัสดี คิด พรที่พาเพื่อนมาด้วยแหละ
เดี๋ยวใครมาแวบๆวะ เรียบร้อย อ๋อชัดเลยไอเด็ก
ไปไหน
ไอเด็ก คนครับเด็กอยู่ข้างล่างครับ
อุ้ยเหี้ยเด็ก
โอ้ยพี่
ใจ เหี้ยสะดุ้งเลย อย่ามาจ๊ะเองกูสะดุ้งหมด
เอกน้องไปด้วย พี่เอกเด็กอยู่ทางนั้น
อยู่ไหนกันนะ
อันนี้ต้องรออีก แล้วไปก่อนนะ
พี่เอกน้องไปด้วยพี่เอก
มาเร็วๆ
อุ้ยพี่ดู
ใครไม่รู้
หยุดเลย
ไอเด็กจ้าไอเด็กจ้า เฮ้ยพี่พรมันมาทางนี้พี่พร พี่เอกพี่เอกจะมาทางดูว่าพี่เอกเหรอวะ
ยังยังยัง <laughs> ไม่รอดไม่รอด
หายต่อไหน
อยู่ไหนนะ
ไปก่อนนะ
พี่เอก ไปไหนอะเห็นแวบ
กูไปก่อนนะ ไม่อยู่แล้วค่ะไปก่อนนะคะ
ผีทำ quest ด้วยนะผี
ผีมึงอย่าลืมทำ quest นะอย่าสดูอย่าเพิ่งมาลุ้นกับพวกกูว้าย กูไปก่อนแล้วค่ะ ไม่อยู่แล้ว
เอาตกใจ
เหี้ย มาเจอกันเองนะวุ้ย
บอล
ๆเอาแล้ว นี่มันคูลดาวอยู่เลยอะ
เฮ้ยเอ็กซ์เสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวกูวิ่งมั่วเลย
ใครยังเสร็จเร็วรีบทำเสร็จแล้ว quest อ่ะ
เอ้ย
นี่ อย่าจ๊ะอุ้ย ช่วยอุ้ย
เดี๋ยวคนไม่เสร็จไม่ใช่เหรอ
ยังมีคนไม่เสร็จอ่ะ
เฮ้ย
ทำเสร็จแล้ว
ได้ค่าพี่เอกเด็กสะใจสุดแล้ว
แซมเหลือมึงคนเดียวแล้วแซม
เออ
อย่าอยู่กับกู
แซม
ไปไหนแล้ว
พี่พอดิ
พอยกับแซมแน่เลย แซมมึงกระโดดลงตัวตายไม่ได้
กระโดดลงลาวาไม่ พี่เอก
เฮ้ยพรข้างหลังมึงแซม ข้างในห้อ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 ง
ไปแล้วเดี๋ยว
ระวังจ้าเอ๋กันนะเว้ยมึงจ้าเอ๋กันนะ เฮ้ยเด็กอยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยแซมอย่าแซมอย่ากลับไปแซมอย่ากลับไป เฮ้ยแซม แซมเด็กไปข้างล่างแล้วเด็กไปข้างล่างแล้วแซม
ไปถึงความไปได้ดี
เด็กอยู่ห้องวงจร เด็ก เข้าห้องมาล่างไปไม่มี
พี่เอก spoil ทำไม
เด็กอยู่กลางแบบ เด็กอยู่กลางแบบ เด็กเข้าห้องไฟไปแล้ว
พี่เอกพี่เอกอย่า
เข้าไปแล้ว
spoil
ผมยังเสร็จ
เด็กมากลางแบบเฮ้ยแซมอย่า ดีนะมันไม่เห็น แซมเด็กกลับเด็กกลับเฮ้ยเด็กอยู่สแกนเด็กอยู่สแกนมือ เด็กกลับเด็กกลับแล้วเด็กเข้าไปในยาน เด็ก แซมแซมเดี๋ยวแซม
อะไรอ่ะ
แซมระวังจ้าเอ๋นะ เด็กอยู่ห้องโหวตแซมเด็กอยู่ห้องโหวต อยู่ห้องแอดมินอยู่ห้องแอดมิน อยู่แอดมิน
พี่เอก
อยู่ตรงลาวา
โอ้โหบอกหมดเลยอ่ะ
แซม อยากรู้ว่าผีตัวไหนมันยังไม่ทำ quest วะทำไมมันยังไม่เสร็จเนี่ย ผีตัวไหนไปทำ quest ก่อนมันจะมาดูอะไรกัน เด็กอยู่ห้องเติมแก๊ส เด็กกำลังอยู่ห้องต้นไม้ และเด็กก็กำลังเด็กขึ้นห้องไฟไปแล้ว
พี่เอ ก
อยู่ห้องกล้องวงจรปิด อยู่ห้องไฟ กำลังสำรวจห้องไฟอยู่
อยู่กับสแกนตัวเฮ้ยบอกเลย ผีเร็วๆ
เด็กมาตรงห้องสแกนไม่มีคน ตอนนี้เด็กกำลังมาเช็คท่อ เด็กเข้าห้องล้างตัวกำลังจะลงไปเข้าข้างล่าง
พี่เอกจะ
และเด็กก็ลงห้องมาข้างล่างแล้ว แล้วเด็กก็ไม่เจอใคร
พี่เอกจะรายงานไม่ได้เออ
แล้วเด็กก็กำลังลงมาห้องล่างมาถึงห้องแอดมิน แล้วตอนนี้ เด็กก็กำลังอยู่ห้องแอดมิน แล้วก็ยังดูห้องที่เดิม แล้วก็ยังอยู่ที่เดิม แล้วก็ยังอยู่ห้องแอดมิน แล้วก็ยังอยู่ห้องชีพจร
พี่เอก พี่เอก
เอ้า ก็ผีมันตามหาคนกูกูเป็นฝ่ายคนกูก็ต้องบอก
โอ้โห
อยู่ตรงกลางแบบ
เฮ้ย เสร็จยัง
กำลังไปห้องฝั่ง ตรงไหนวะ กำลังไปห้อง กำลังไปสแกนนิ้วกำลังไปสแกนนิ้วฝั่งขวา
ได้เดี๋ยวเราแค่สองคนพี่บอสเดี๋ยวเราแค่สองคนคนไม่ตาย
กำลังไปตรงกลางข้างล่าง กำลังเข้าห้องไอ้นี่ห้อง Wi-Fi ข้างๆ
เฮ้ยเดี๋ยวทางเฮ้ยพี่ทางนี้
แล้วตอนนี้เด็กก็กำลังเข้าไปที่ห้องต้นไม้อีกครั้ง แล้วก็ออกมา แล้วก็กลายห้องไฟฟ้า ไก่บ้านไข่ขันครับ ขันซะดังเลยตี 3เนี่ยนะ เฮ้ยเดี๋ยวมึงเจอกันแล้ว อย่างเงี้ย
แล้วแม่งผมไม่น่าลงไปเลยแม่ง
มึงไม่น่าขึ้นมาเลย
หาอย่างนั้น
ไม่น่า